สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การพยากรณ์ของราศีพฤษภนะคะ คลิปนี้จะเป็นการดูดวงในช่วงของเดือนมกราคมปี 2565 นะข้ามปีมาแล้วนะคะ นะใครทำอะไรยังไม่สำเร็จก็ขอให้ทำต่อไปอย่าวางมืออย่าเพิ่งวางมือนะอย่าเพิ่งท้อนะ <laughs> เดี๋ยวมีเรื่องให้ท้อเยอะ อ่ะเรามาดูดวงกันในเดือนนี้กันดีกว่าเริ่มที่งานก่อนเลยนะคะในเดือนนี้ การงานของคุณนั้น จะไปได้ดีหรือไม่ขึ้นอยู่กับความชำนาญในการทำงานของคุณในการรับผิดชอบของตัวคุณเองทุกสาขาอาชีพนะคะคู่แข่งเยอะมีเกณฑ์การขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงาน แต่ไม่ใช่ว่ามันจะไปไม่ดี มันไปได้ดีอยู่ค่ะ นะคะ เวลาเข้างานเวลาออกงานก็ขอให้ตรงด้วยนะคะอย่าหลอมแหลมอย่าหลอกแหลก นะคะเพราะว่า ตัวมาประกบคนนี้คือราชาดาบ King of Swords นะคะค่อนข้างเป็นไพ่ที่เถนตรงเป็นไพ่ที่ปากหนัก เป็นไพ่ที่ค่อนข้างมีเจ้าระเบียบมี วินัยสูงอะไรอย่างเงี้ยคุณจะเจอคนอย่างเงี้ย ในเรื่องของงานนะคะแล้วก็จะมาเนี่ยค่ะขัดแย้งกัน เพราะฉะนั้นแล้วขอให้เน้นเรื่อง ระเบียบข้อบังคับที่ทำงานด้วยนะคะ โรงงานเรามีข้อบังคับอะไรล่ะกฎเกณฑ์อะไรก็ทำตามนั้นนะคะ บริษัทของเรามีกฎอะไรก็ทำตามนั้นไป เป็นต้นนะคะส่วนพ่อค้าแม่ขายล่ะพ่อค้าแม่ขายตรงนี้คู่แข่งก็มีคู่แข่งเยอะอยู่แต่ว่าด้วยความที่ว่าคุณก็ มีสินค้าเยอะนะคะมีสินค้าเยอะแล้วก็สามารถที่จะจำหน่ายจ่ายแจก ไปได้นะ ขายของได้ว่างั้น ที่เสียงขูดๆนางเหมียวนะคะนางเหมียวเข้ามาในห้องนะคะคงไม่เป็นที่น่ารำคาญเนาะ งานที่เป็นอยู่เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องขัดแย้งไม่ว่าจะเป็น เรื่อง คู่แข่ง ที่มีมานั้น คือมันก็เป็นอุปสรรคที่คุณต้องแก้แต่คุณก็แก้ได้นะคะไม่ถึงขั้นว่าเดือนนี้จะต้องมา กลุ้มอกกลุ้มใจว่าโอ้ปล่อยของไม่ได้เลยทำงานอย่างนี้เพื่อนร่วมงานเป็นแบบนี้เลาะแหละหนีเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเข้าห้องน้ำบ่อยทิ้งงานให้เราเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเราจะรับเรื่องพวกนี้ไม่ไหวนะคะในเดือนนี้คุณรับไหว นะคะด้วยตัวของคุณเองนะคะนะ ใครมีไอเดียคิดงานอะไรก็คิดงานออกมา ได้เลยนะคะทั้งออนไลน์ทั้งออฟไลน์ต่างๆนะถ้าคุณมี มีอะไรที่อยากจะนำเสนอ ก็สามารถทำลงไปได้เลย นะคะ มันเหมือนกับว่าเราจะเริ่มทำแล้วเราเหมือนจะ มันจะรอดไหมนอมันจะไปได้หรือเปล่านอทั้งที่ยังไม่ลงมือทำเลย ลงมือทำก่อนแล้วเราจะเห็นจุดบกพร่องจุดด้อยแล้วก็จะค่อยๆแก้ แล้วก็ทำทำทำไป จนในที่สุดก็เกิดความชำนาญขึ้นมานะคะ อย่าเพิ่งตัดสินใจว่าเราทำไม่ได้ นะ สำหรับท่านที่ คิดว่าตัวเองจะ ทำอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่ง หรือ ในงานที่มีความรับผิดชอบ เข้ามาแล้ว เราสามารถที่จะนำเสนออะไรออกไปได้อะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่กล้าที่จะนำเสนอซะงั้น โอกาสดีๆมาถึงแล้ว นำเสนอไปเลยค่ะ นะ ต่อไปเรื่องการเงิน ในเดือนนี้การเงินของคุณโอเคมากเลยค่ะเป็นที่น่าพึงพอใจอย่างมาก นะ ถือว่า เป็นอะไรที่ มันเยอะนะ7เหรียญถือว่าเยอะสำหรับพ่อค้าแม่ขายนี่จะเห็นได้ชัดมากกว่า เพราะว่าเงินมันจะอยู่ในมือเราอะพ่อค้าแม่ขายเงินจะอยู่ในมือตลอดนะคะ นะได้มาจ่ายได้มาจ่ายจ่ายของเข้าร้านนะคะจัดของเรียงของเข้าร้านเนี่ย นะ ทั้งออนไลน์และออฟไลน์นะคะนี่ก็เป็นลักษณะของการ ออกแบบหน้าร้านตัวเองในออนไลน์ด้วย นะคะเพราะฉะนั้นเงินที่เข้ามาตรงนี้ถือว่าโอเคมากเลยค่ะ <laughs> ก็มี OT มีอะไรเข้ามาล่ะสำหรับงานประจำ นะทำให้คุณได้เงินเยอะจากเดิม ด้วย นะคะ ต่อไปเรามาดูเรื่องสุขภาพ องค์รวมดูดีไม่เหมือนไม่มีอะไร นะคะแต่คุณมีเกณฑ์การเข้าโรงพยาบาลนะคะนะ สองใบนี้นะดูแล้วไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะขึ้นมาตรงเลย ถามว่าสองตำแหน่งนี้เกี่ยวกันไหมด้วยความหมายของตำแหน่งไม่เกี่ยวกันแต่การขึ้นมาไม่ว่ามันจะอยู่ตำแหน่งไหนก็ตาม มันไม่ดี นะคะเพราะฉะนั้นในเดือนนี้ ระวังเรื่องสุขภาพด้วย คุณมีเกณฑ์อยู่โรงพยาบาลเลยถ้าคุณไม่รักษาสุขภาพตัวเอง ทุกรูปแบบ รวมทั้งโควิดด้วย นี่แหละค่ะโควิดไพ่ใบนี้แหละ นะ คุณจะต้องทำยังไงบ้างคุณถึงจะรอดดูแล้วใช่ไหม ในเดือนมกราคมนี้ชาวราศีพฤษภ จะต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพอย่างยิ่ง นะคะ เรื่องการขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานอาจอย่าให้ถึงขั้นต้องลงไม้ลงมืออย่า เราเป็นมืออาชีพมากพอ นะคะคุณเป็นมืออาชีพมากพอ เพราะฉะนั้นแล้วดิฉันจะไม่ตีเป็นเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งในเรื่องงาน จะตีเป็นเรื่องเนี่ยค่ะโควิดไปเลยดีกว่า เนาะ รู้แล้วนะคะว่าจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรไม่ให้ตัวเองติดโควิดนะคะ นะติดตามข่าวสารตลอดนะคะจุดไหนบ้างติดเชื้อ เราก็อย่าได้ไปใกล้ตรงนั้น ถอยออกมาเนาะ ต่อไปความรักคนโสดในเดือนนี้ ถ้าหากยังโสดอยู่ดูดวงมาหลายคลิปแล้วนะคะในเดือนนี้ค่อนข้างช้าหน่อยถ้าหากว่าคุณเจอคนที่ถูกใจ ค่อยๆคบค่ะค่อยๆเข้าหาในกรณีที่เราไม่รู้จักกันมาก่อน ให้เริ่มจากการเป็นเพื่อน ช้านะคะช้า นะคะไพ่สองใบนี้ช้า อย่าฉลาดแกมโกงล่ะ <laughs> อย่าลักลอบเข้าหาล่ะไม่ต้องนะคะใจเย็นประมาณ7เดือน <laughs> เป็นเพื่อน7เดือน บางคนท้อนะคะไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วแต่เพราะว่า โสดตรงนี้แล้วก็ไม่ได้ลำบากลำบนอะไรนะ โสดแล้วก็ ดูดีมีสไตล์ดู ร่าเริงแจ่มใส ดูเอาลุกดูมีเสน่ห์ออก นะเพราะฉะนั้นแล้วก็ ข้ามไปเดือนต่อไปก็ได้ไม่มีปัญหาแต่ถ้าคนนี้ถูกใจจริงๆก็ค่อยๆเข้าหา เริ่มจากการเป็นเพื่อนก่อนนะคะส่วนท่านที่มีแฟนแล้วมีครอบครัวแล้วในเดือนนี้กรณีที่เรามีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันนั้น เป็นตามประสาคู่ผัวตัวเมียก็ให้พักไว้ก่อนให้หยุดให้นิ่งอย่าต่อล้อต่อเถียง กับแฟน นะคะ แป๊บหนึ่งสักพักหนึ่งดูลีลาแล้วอารมณ์เย็นๆก็ค่อยๆเคลียร์ค่อยๆพูดกันนะคะคงจะไม่ต้องใช้มือที่3ไม่ใช่มือที่3ใช้ ตัวแทนในการเจรจานะคะ เกือบพูดผิดนะพูดเรื่องคู่เรื่องมือที่3มันไม่ดีนะแต่ตรงนี้ไม่มีนะคะตรงนี้ไม่มีนะก็ทะเลาะเบาะแว้งธรรมดาเล่นกับฟัน นะก็ให้พักไว้ก่อนเนาะส่วนเรื่องอย่างอื่นโอเคปกติดีทุกอย่างค่ะค่อยๆดูแลซึ่งกันและกันไปนะคะสำหรับคนมีคู่นะคะเอาใจใส่กันวันละนิดจิตจะเบิกบานนะคะอ่ะ เรื่องที่จะติติงในหน้าไพ่นี้ ก็คงจะเป็นเรื่องสุขภาพนะคะมันขึ้นมาสักขนาดนี้เนาะ สองใบนี้ความหมายพอกันเลยแย่มาก ไพ่ดำๆอย่างเงี้ยค่ะดำๆอย่างนี้นะคะนะมันไม่ดี แล้วแต่ว่าคุณจะ ปฏิบัติตัวอย่างไร อย่าเผลอนะคะ ไม่ใช่ว่าออกไปนอกบ้านแค่นี้ไม่ใส่หน้ากาก ไปแป๊บเดียวเอง นิดนึงน่ะ ติดนะคะ เพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภ ในเดือนนี้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษในเรื่องของสุขภาพ อาจารย์จะไม่ตีเป็นเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งในงานนะคะ ตบตีกัน อาจารย์จะไม่ตีเป็นอย่างนั้น นะ เพราะคุณเป็นคนที่มี เป็นมืออาชีพพอตัว เพราะบทสรุปมันเป็น ราชินีถือไม้เท้านะคะ Queen of Wands นั่นเอง ก็เลยไม่ตีไปตรงนั้น นะตีไปตรงนี้เลย โควิดนี่แหละ นะ ฉีดวัคซีนหรือยังคะ วัคซีนเนี่ยทำให้เรารอดนะคะนะคุณหมอเวลาคุณหมองานเยอะอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะได้ save ตัวเองไปด้วยเนาะแต่ถ้าบางท่านรอวัคซีนที่เจ๋งกว่านี้ก็ได้นะคะ แต่ก็ต้อง save ตัวเองให้มาก นะ ก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะคะ พูดจนหมดแล้วเนาะ ตามหน้าไพ่นี้ก็หมดแล้วนะคะ ก็ขอทุกท่านประสบความสำเร็จในทุกเรื่องทุกด้าน ทั้งการงานการเงินและความรักสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ